ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอไลน์อัพแมนยู 2025-2026 เมื่อไร้บรูโน่พร้อมได้ 3 ประสานใหม่เอ็มเบโม โอซิเมน คุนย่า วิเคราะห์ไลน์อัพแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดฤดูกาล 2025-2026 หากได้แข้งเป้าหมายครบทั้งหมด นำโดย 3 ประสานแนวรุกใหม่มาจูดคุนย่า ไบรอัน เอ็มเบโม และวิกเตอร์ โอซิเมน พร้อมผู้รักษาประตูคนใหม่โดยที่ไร้บรูโน่ แฟร์นันด์ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของรูเบน อโมริมซอแววที่จะต้องเปลี่ยนขุมกำลังใหม่มากกว่าครึ่งทีม หลังในซีซั่นที่ผ่านมามีผลงานเลวร้ายไม่สามารถคว้าตัวไปลุยฟุตบอลยุโรปแม้แต่รายการเดียว โดยในเกมลีกหล่นไปจบอันดับที่ 15 ของตาราง จากเหตุดังกล่าวนั้นทำให้ปีศาจแดงจำเป็นต้องขายผู้เล่นตัวหลักหลายรายออกไป ซึ่งหนึ่งในนั้นคือบรูโน่ แฟร์นันด์ที่ได้รับความสนใจจากอัลฮิลาลพร้อมทุ่มเงินมหาศาลกระชากตัวไปร่วมทีมทำให้อโมริมเตรียมที่จะไปดึงตัวเปโดกอนซันเวสสตาร์ทีมสปอร์ติ้งลิสบอนมาร่วมทีมแทน โดยมีค่าฉีกสัญญา 80 ล้านยูโร นอกจากนี้ในตำแหน่งผู้รักษาประตูพวกเขาก็กำลังมองหาเป้าหมายใหม่ที่จะมาแทนที่อังเดโอนาน่าที่จะปล่อยตัวออกไป โดยมีรายงานว่ากำลังให้ความสนใจแมตต์เฮอร์แมนเซนจากเลสเตอร์ซิตี้มาเป็นมือหนึ่งคนใหม่ของทีมขณะที่ผู้เล่นอีก 2 รายที่จะได้ตัวเข้ามาใหม่คือไบอัน เอ็มเบโมกองหน้าจากเบรนท์ฟอร์ดและวิกเตอร์โอซิเมนจากนาโปลีซึ่งจะเข้ามาแทนลาสมุตฮอยลุนหากสุดท้ายแมนยูได้ตัวแข้งเป้าหมายมาร่วมทีมได้ทั้งหมดหน้าตาแผนการเล่นก็จะออกมาดังนี้ ผู้รักษาประตูแมตต์เฮอร์แมนเซนแน่นอนว่าการได้นายด่านจากเลสเตอร์ซิตี้เข้ามาจะทำให้เขายึดมือหนึ่งของทีมคนใหม่ทันทีหลังจากเจ้าตัวทำผลงานส่วนตัวได้โดดเด่นกับทัพจิ้งจอกในซีซั่นที่ผ่านมาแม้สุดท้ายจะไม่สามารถพาทีมอยู่รอดตกชั้นได้ก็ตาม กองหลังเลนี่โยโร มัตไทเดลิก ลิสโด มาร์ติเนสในบรรดา 3 กองหลังเชื่อกันว่าอโมริมจะไม่ดึงแข้งใหม่เข้ามาโดยลิสโด มาร์ติเนสเตรียมกลับมาเป็นแกนหลักอีกครั้งหลังกลับมาจากอาการบาดเจ็บประสานงานกับเลนี่ โยโรและมัตไทเดลิกโดยมีแฮร์รี่ แม็กควายเป็นตัวสอดแทรก กองกลางเดียโก้ ดาโล กาซิเมโร เปโดกอนซันเวส แพทริก ดอกู ในตำแหน่งวิงแบ็ก2ฝั่งดิโก้ ดาโลและแพทริก ดอกูยังเป็นตัวจริงตามเดิม ส่วนคู่กลางเปโดกอนซันเวสจะเข้ามาแทนที่ของบรูโน่ โดยมีกาซิเมโรที่จะอยู่กับทีมอย่างน้อยอีกหนึ่งซีซั่นเป็นตัวตัดเกม กองหน้าไบรอัน เอ็มเบโม วิกเตอร์ โอซิเมน มาจูส คุนยา แมนยูจะได้ 3 ประสานแนวรุกใหม่โดยที่ไบรอัน เอ็มเบโม และมาจูส คุนยาที่มีความเร็วและสร้างโอกาสให้เพื่อนร่วมทีมได้ดียืนขนาบข้างวิกเตอร์ โอซิเมนที่จะเข้ามายืนเป็นหอกรายใหม่ซึ่งจะทำให้แนวรุกของผีแดงมีความอันตรายมากขึ้น ทางการแมนยูคว้าคุนย่าเสริมทัพรายแรกค่าตัว 62.5 ล้านปอนด์เซ็นยาว 5 ปีแมนยูได้นักเตะเสริมทัพรายแรกหลังคว้ามาเตอุสคุนย่ามาจากวูฟแฮมตันค่าตัว 62.5 ล้านปอนด์เซ็นยาว 5 ปีพร้อมออปชั่นขยายได้อีก 1 ปีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประกาศยืนยันคว้าตัวมาเตอุสคุนย่ากองหน้าดีกรีทีมชาติบราซิลมาเข้าถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดอย่างเป็นทางการแล้วเมื่อวันอาทิตย์ที่ 1 มิถุนายนที่ผ่านมาแมนยูจ่ายค่าตัวตามค่าฉีกสัญญาจำนวน 62.5 ล้านปอนด์ให้กับวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์เพื่อแลกกับการดึงดาวเตะวัย 26 ปีมาร่วมทีม คุนย่าทำไป 17 ประตูและ 6 แอสซิสต์ในฤดูกาลที่ผ่านมา รวมทั้งได้เป็น Man of the Match ทั้ง 2 เกมที่วูฟเจอแมนยูในพรีเมียร์ลีก โดยเจ้าตัวสามารถเล่นได้ทั้งกองหน้าตัวเป้าและริมเส้นทางนี้คุนย่าเซ็นสัญญากับปีศาจแดงเป็นเวลา 5 ปีพร้อมออปชั่นขยายได้อีก 1 ปี และเป็นนักเตะรายแรกที่แมนยูดึงมาเสริมทัพในช่วงเปิดตลาดซัมเมอร์นี้ หลังทีมทำผลงานไม่ดีในฤดูกาลที่ผ่านมา แข้งสมบูรณ์แบบริโอมั่นคุนย่าไปได้สวยกับแมนยูแน่นอนริโอเฟอร์ดินานด์ตำนานเซนเตอร์แบ็กแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมั่นใจมาเตอุสคุนย่ากองหน้าชาวบราซิเลียนจะไปได้สวยกับการเล่นให้ทัพปีศาจแดงหลังนักเตะย้ายมาร่วมทัพอย่างเป็นทางการเมื่อวันอาทิตย์ที่ 1 มิถุนายนที่ผ่านมาเฟอร์ดินานด์มั่นใจว่าคุนย่าเป็นนักเตะที่เล่นได้เข้ากับแท็กติกของอาโมริมที่สำคัญยังมีประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีกด้วยเราคว้าตัวดาวซันโวสูงสุดของวูฟประจำฤดูกาลนี้มาร่วมทีมเขายิงไป 17 ประตูในทุกรายการเขาเป็นหนึ่งในนักเตะที่ผมพูดถึงช่วงไม่กี่สัปดาห์ก่อนว่าผมจะเซ็นสัญญากับเขาในที่สุดเขาก็ย้ายไปอยู่ที่นั่นแล้วเขารู้จักพรีเมียร์ลีกดังนั้นเขาไม่ต้องการเวลาปรับตัวผมคิดว่านี่เป็นปัจจัยสำคัญถ้าคุณซื้อนักเตะมาจากลีกต่างแดนและนักเตะไม่มีประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีกมันย่อมเป็นเรื่องที่เสี่ยงเสมอแต่เขามีประสบการณ์ที่นี่เราเคยเห็นเขาเล่นที่นี่แล้วเขาจะเป็นที่ชื่นชอบของแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ผมได้ยินมาว่าเขาจะได้ใส่เสื้อเบอร์ 10 ผมคิดว่าเขาเหมาะเจาะลงตัวกับการเป็นนักเตะของรูเบน อโมริมเขารวดเร็วเต็มไปด้วยพละกำลังเขาเล่นได้อย่างดุดันเขาสามารถขยับลงมาต่ำเพื่อรับบอลได้เขาผ่านบอลแม่นยำและยังสามารถคุกคามฝ่ายตรงข้ามด้วยการทำประตูอโมริมต้องการสิ่งนี้ในทีมของเขาเฟอร์ดินานด์ร่ายยาวบรูโน่โดนขีดเส้นตายศุกร์นี้อัลฮิลาลเชื่อแมนยูขายหากกัปตันขอย้ายอัลฮิลาลตกเป็นข่าวเสนอเงิน100ล้านปอนด์ขอดึงแฟร์นันไปเสริมทัพและมีการเจรจากับมิเกลปินโยเอเย่นนักเตะไปแล้วที่ริยาดเมื่อสัปดาห์ก่อนโดยพวกเขามั่นใจว่าจะสมหวังได้สตาร์ทีมชาติโปรตุเกสย้ายมาเป็นขุนพลรายใหม่หลังข่าวดังกล่าวปรากฏออกมารูเบน อโมริมผู้จัดการทีมผีแดงเผยกับสื่อว่าเขาต้องการเก็บแฟร์นันเอาไว้พร้อมเชื่อว่าดาวเตะเลือดฝอยทองต้องการรับใช้สโมสรต่อไป อย่างไรก็ดีล่าสุดเมื่อ1 มิถุนายนเบนเจคอบผู้สื่อข่าวเผยว่าอัลฮิลาลมั่นใจเต็มเปี่ยมว่าจะได้แฟร์นันมาร่วมสังกัดโดยพวกเขายื่นเส้นตายขอคำตอบภายในวันศุกร์นี้หลังเชื่อว่ากองกลางวัย 30 ปีเริ่มพูดคุยกับครอบครัวแล้วก่อนตัดสินใจ นอกจากนี้เจคอบเสริมอีกว่าทีมจากโปรลีกเชื่อว่าผีแดงจะยอมขายแฟร์นันให้พวกเขาหากสตาร์คนเก่งแจ้งกับสโมสรว่าต้องการย้ายออกจากโรงละครแห่งความฝันซึ่งจะทำให้เรดเดวิลต้องจ่ายตลาดคว้ามิดฟิลด์คนใหม่มาเสียบแทนเนื่องจากพ่อค้าแข้งจอมโวยวายมีผลงานที่ดีที่สุดในทีมเมื่อซีซั่นก่อนจากการยิงได้ 19 ประตูและ 20 แอสซิสต์ในการลงเล่นทุกรายการ จะมีคนตาถั่วไหมมองการเสริมทัพแมนยูหลังได้มาเตอุสคุนยา ขอขอบคุณบทความจากบอบู การมาของมาเตอุสคุนยา 1. ฤดูกาลที่เพิ่งผ่านไปดาวเตะสายพันธุ์แซมบ้าผู้นี้ลงเล่นตัวจริงให้วูฟในพรีเมียร์ลีกไป 29 นัดสำรอง 4 นัดโดยทำได้ถึง 15 ประตูและ 6 แอสซิสต์ นอกจากนี้ยังได้คะแนนความสามารถเฉลี่ยสูงที่สุดในทีมหมาป่าคือ 7.32 จาก WhoScored.com ดังฉะนั้นสิ่งที่แมนเต็ดจะได้รับเป็นอันดับแรกเลยคือเกมรุกที่น่าจะมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นที่สำคัญคือน่าจะเป็นผู้เล่นในสเปคของกุนซือคนปัจจุบันที่ให้คำมั่นสัญญาว่าพายุมันผ่านไปแล้วและต่อไปจะพบเจอแต่สิ่งดีๆ 2. ตำแหน่งที่นักเตะวัย 26 กะรัตผู้นี้จะได้ลงเล่นในระบบ 3-4-2-1 คือมิดฟิลด์ตัวรุกหรือ double ten อยู่หลังกองหน้าตัวเป้าแน่นอนนั่นหมายความว่าบรูโน่ แฟร์นันด์น่าจะถูกปรับตำแหน่งไปสวมบทบาทมิดฟิลด์ตัวกลางแบบเต็มตัวในกรณีที่พี่แกไม่ได้ย้ายไปกอบโกยในลีกซาอุนะครับหรือหากถูกขายแลกเงิน100 ล้านปอนด์มาเตอุสคุนยาก็เข้ามาแทนตำแหน่งของกัปตันทีมขี้ยั่วพอดี 3. มาเตอุสคุนยาคือตัวเลือกอันดับแรกในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรุกคู่แน่นอนส่วนอีกคนหนึ่งก็มีให้เลือกมากมายและเป็นไปได้ทั้งอามัดเดียโลโจชัวเซิร์กซีเมสันเมาส์คอบบี้ไมนูและอาเลนโดกานาโชในกรณีที่ยังไม่ได้ไสหัวไปไหน ฮ่าฮ่าฮ่า 4. ผมอยากให้รูเบน อโมริมเก็บบรูโน่ แฟร์นันด์เอาไว้แล้วส่งเขาลงเล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวกลางอย่างถาวรไปเลยในเมื่อข้างบนมีดาวเตะค่าตัว 62.5 ล้านปอนด์อยู่แล้ว นอกจากนี้ยังอยากให้กุนซือชาวขนมฝอยทองก็กล้าทางอามัดเดียโลไปเล่นเป็นวิงแบ็คขวาเพื่อที่อาจารย์ดูจะได้ลงสร้างสรรค์เกมรุกคู่กับนักเตะใหม่ เกมรุกมันจะได้ถูกขับเน้นให้เจ้มจนมากยิ่งขึ้น 5. อย่างไรก็ตามเซอร์อเล็กเฟอร์กูสันเคยกล่าวว่าปัญหาอยู่ตรงไหนก็ต้องแก้ตรงจุดนั้นปัญหาของแมนยูไนเต็ดในฤดูกาลที่เพิ่งเคลื่อนตัวผ่านไปอยู่ที่ผู้รักษาประตูและกองหน้าถ้ารูเบน อโมริมและหน่วยเหนือของปีศาจแดงตาถั่วมองไม่เห็นก็ไม่รู้ว่าจะยังไงแล้ว การ์นาโชโดนอีกสื่อจี้โพสต์สตอรี่บ่นจบทัวร์เอเชีย อาเลฮันโด การ์นาโชตกเป็นกระแสอีกครั้งหลังแข้งอาร์เจนไตน์โพสต์สตอรี่ล่าสุดที่เชื่อว่าเป็นการแสดงความไม่พอใจที่ต้องเดินทางไปทัวร์หลังจบฤดูกาลกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนักเตะชาวอาร์เจนตินาซึ่งดูเหมือนว่าจะเตรียมออกจากโอลด์แทฟฟอร์ดในช่วงซัมเมอร์นี้หลังจากมีประเด็นกับรูเบน อโมริมกลายเป็นจุดสนใจระหว่างการเยือนมาเลเซียและฮ่องกงของยูไนเต็ดที่ประสบความล้มเหลวเมื่อสัปดาห์ที่แล้วอโมริมใช้ยาแรงแจ้งให้เขาหาสโมสรใหม่ต่อหน้าเพื่อนร่วมทีมหลังจากที่เขาไปแสดงความไม่พอใจที่ต้องนั่งเป็นสำรองในเกมยูโรปาลีกรอบชิงชนะเลิศที่ยูไนเต็ดแพ้ให้กับท็อตแนม แต่เขายังคงต้องเดินทางกับปีศาจแดงซึ่งบินไปเอเชียเพียงไม่กี่ชั่วโมงหลังจบเกมพรีเมียร์ลีกเมื่อวันอาทิตย์ การ์นาโชลงเล่นในทั้งสองนัดรวมถึงนัดที่ยูไนเต็ดพ่ายอย่างน่าอับอาย 1-0 ในเกมกระชับมิตรต่อทีมอาเซียนออลสตาร์เมื่อวันพุธและพวกเขาต้องไล่ตามฮ่องกงก่อนจะพลิกกลับมาชนะคู่หน้า 3-1 ได้ในวันศุกร์ภายหลังจากการเดินทางมาถึงแมนเชสเตอร์เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาการ์นาโชไม่รอช้าโพสต์อินสตาแกรมแสดงความโล่งใจที่ทัวร์ฝันร้ายนี้สิ้นสุดลงแล้วแข้งวัย 20 ปีโพสต์ภาพรันเวย์สนามบินแมนเชสเตอร์หลังทัวร์จบลงพร้อมแคปชั่นว่าในที่สุดพร้อมอีโมจิร้องไห้และพนมมือ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ